สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Waewaew Channel นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาสอนเรื่อง have กับ has นะคะ หมายถึงมีนะคะมาดูหลักการใช้ก่อนนะคะ have ตัวนี้นะคะ have have หมายถึงมีนะคะ จะใช้กับประธานที่เป็นพหูพจน์นะคะ ก็จะมี I you we they นะคะ แล้วก็ชื่อคนสองคนนะคะ ในที่นี้เราจะให้เป็นคุณทอมนะคะ and คุณเจอรี่เนี่ยนะคะ ต่อไปค่ะ has นะคะ has has หมายถึงมีนะคะ จะใช้กับประธานที่เป็นเอกพจน์ก็คือมีอยู่หนึ่งคนนะคะ he she it นะคะแล้วก็ชื่อคนหนึ่งคนในที่นี้เราจะให้เป็นคุณทอมนะคะ หรือแล้วก็เนี่ยทอมคั่นด้วยคุณเจอรี่หนึ่งคนนะคะ ไม่ได้รวม and โครงสร้างประโยคของเขานะคะ ก็จะเป็นประธานนะคะ บวกด้วย have has have นะคะ หรือว่า has ตามด้วยคำนาม เดี๋ยวเราจะมาลองดูตัวอย่างกันค่ะ อย่างเช่น ประธานเลือกประธานมาหนึ่งตัวนะคะ เราเลือก I ค่ะ I นะคะก็จะใช้กับประธาน have I have a buffalo B U F F A L O ใส่จุดค่ะ ฉันมีควายหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ She นะคะหนึ่งคนนะคะ จะใช้กับ has she has a big ball หล่อนมีลูกบอลลูกใหญ่มากนะคะ อันนี้ก็คือหลักการใช้ง่ายๆนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ have has มีนะคะ have I you we they has he she it นะคะ โครงสร้างประธาน have has ตามด้วยคำนาม ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่อยากเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนง่ายๆค่ะ แค่ 2 นาทีรับรองเข้าใจรู้เรื่องเลยสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ